สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสนามหลวงนะครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยววัดพระแก้วกัน คนเยอะทีเดียววันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถของศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ที่เขาจะนำส่งนักท่องเที่ยวไปชมโขนกัน วันนี้คนเยอะมากเลย ที่ผมมาวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆแล้ว เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ได้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตกันนะครับ ซึ่งปีนี้นี่ผ่านมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ผมกะว่าอย่างน้อยสักปีหนึ่งอะ แต่ละปีจะต้องมาไหว้พระแก้วมรกตให้ได้สักปีละครั้งปีละครั้ง วันนี้โอกาสดีก็เลยแวะมา เดี๋ยวไปหาทางเข้าก่อนทางเข้าจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออก คนเยอะนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมากันเพียบเลย มากันแทบจะทุกชาติแล้วครับตอนนี้ ถ้าเทียบกับเมื่อปีกับปีก่อนๆที่ผมมาตอนนั้นไม่มีคนเลยมีแต่คนไทย แต่ตอนนี้ ตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ปรับทัศนียภาพกันแล้วนะครับ มีทำเป็นน้ำพุตรงจุดนี้ด้วย แล้วเขาจะมีก่อสร้างกัน แต่ตอนนี้ก็ก่อสร้างกันเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว มีเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็มีน้ำพุอีกจุดนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดพระแก้วตรงประตูนี้นะครับ คนกำลังทยอยทยอยเข้าไปเยอะมากเลย เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินผ่านประตูเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ทั้งคนไทยคนต่างชาติ ถ้าเทียบกับเมื่อปีสองปีที่แล้วช่วงที่โควิดนี่ ต่างกันเยอะมากเลย ตอนนั้นมานี่คือไม่มีคนเลย คนแบบน้อยมากๆ เดินสบาย แล้วก็เข้าไปไหว้พระแก้วมรกตนี่แบบ สามารถเข้าไปนั่งสมาธินานๆได้เลย เพราะว่าไม่มีคน เดี๋ยววันนี้จะลองไปดูว่าบรรยากาศปัจจุบันนี้เป็นยังไง แต่ผมว่าคนจะต้องเยอะแน่ๆเลย ไม่รู้จะมีพื้นที่ให้นั่งกราบพระแก้วมรกตได้เปล่า
เขาเขาเขาก็จะกั้นตรงนี้เลยแล้วไม่ให้คนนอกเข้า พวกนี้คือ นักท่องเที่ยวก็จะไป
เดี๋ยวเราจะผ่านตรงอีกด่านนึงนะครับ ก่อนที่จะไปข้างใน จะมีจุด คัดกรองนักท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเข้าฟรี เป็นต่างชาติก็ จะเสียค่าเข้านะครับตรงจุดนี้ แล้วเขาก็จะเช็คดูกฎระเบียบต่างๆด้วย ห้ามใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบของที่นี่นะครับ ถ่ายภาพข้างในได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นลักษณะว่าถ่ายแบบสุภาพนะครับ ห้ามแบบว่ากระโดดรถเต้นดีใจ หรือถ่ายเป็นพวกชุดแต่งงานหรือว่านำเครื่องดื่มหรือว่า เป็นประเภทขายของ เข้าไป ขาย เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ตอนนี้ผมเอาเข้ามาในบริเวณ วัดพระแก้วแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่เราจะเจอ ก็คือเป็นพระฤาษีนะครับหล่อด้วยสำริด ตรงนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนะครับที่หล่อด้วยสำริด แต่เราจะเข้าไปข้างในกันโอ้โหคน คนเยอะ เยอะทีเดียว ขนาดนี้เป็นเวลาประมาณสักสามโมงกว่าครับ ที่นี่เขาก็จะปิดกันประมาณสักสี่โมงกว่าๆก็คงจะไม่ไม่ให้ใครเข้ามาแหละ อาจจะเป็นเพราะสามโมงกว่าๆก็ได้ก็เลยคนรีบเข้ามากัน คนเยอะมาก นี่ก็จะเป็นรูปปั้นยักษ์วัดพระแก้วมรกตนะครับวัด ที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่อีกจุดหนึ่ง ที่ว่าคนจะมายืนถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระแก้วก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวช้ากว่านี้เดี๋ยวเกิดเขาไม่ให้เข้านะครับเพราะตอนนี้ก็สามโมงน่าจะกว่าๆแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เสร็จแล้วก็จะมาแวะตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงทางด้านหน้านะครับไปถอดรองเท้าแล้วก็เข้าไปไหว้กัน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ทั้งเอเชียทั้งยุโรป ตอนนี้คือมาแบบเต็มรูปแบบแล้วครับ จัดเต็มเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาที่วางรองเท้าก่อน เดี๋ยวจะไปไหว้พระแก้วมรกตกัน
So um, the lifespan is forty-three point five years. The Emerald Buddha where um the
เดี๋ยวเราไปหาที่วางรองเท้าก่อนนะครับ ตอนนี้คือทางเข้า ตอนนี้ผมก็เก็บรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตในพระอุโบสถกันนะครับ
แต่เที่ยวอ้อมบ่ได้ โอ้เข้าได้เหรอ
ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศบริเวณรอบนอกนี้นะครับ เพราะว่าภายในไม่อนุญาตให้บันทึกภาพได้นะครับ จุดตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังพระอุโบสถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเดินอ้อมไปข้างหน้ากัน จุดตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ แต่ผมก็จะเดินอ้อมไปเพื่อไปเข้าทางด้านหน้านะครับ
Ok, cũng cũng vui vẻ là được.
ตอนนี้ก็คนก็ทยอยทยอยขึ้นมาไหว้กันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
Euh, d'un sac ou un truc comme ça.
ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณทางเข้าด้านหน้านะครับ พระอุโบสถ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพข้างในได้นะครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปตรงบริเวณด้านนอกกัน เขาก็พยายามจะส่องเข้าไปข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างนอกนี้อย่างเดียวพอเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้แล้วตอนนี้ผมก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในก็เป็นไปอย่างที่คิดจริงๆเลย คือคนเยอะมากเลยครับข้างใน คือเวลาเข้าไปข้างในนี่ เวลามีจุดตรงไหนที่ว่างก็รีบนั่งนะครับ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานขอพร แล้วก็ชมบารมีขององค์พระแก้วมรกตพอสมควรแล้วก็ลุกออกมาได้เลยครับ เพราะว่าคนมันจะเติมเข้ามาเรื่อยๆ เติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะจริงๆ ตอนนี้เวลาก็น่าจะสักก็น่าจะเกือบสี่โมงนะ ยังเห็นคนยังทยอยทยอยเข้าไปอยู่เลย จุดตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณด้านหน้านะครับ ซึ่งก็จะมาไหว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีคาถาบูชาพระแก้วมรกตอยู่ตรงจุดนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นคาถาบูชาพระแก้วมรกตนะครับ จะมาอธิษฐานขอพรตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไป ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อครับ ตอนนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม กินนารีกันอีกจุดหนึ่งนะครับ รูปปั้นกินนารีก็จะเป็นจุด ไฮไลท์ที่นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าเขาจะมาถ่ายรูปกัน จุดตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ พอเขาเข้าไปไหว้กันเสร็จเขาก็จะมาเดิน ถ่ายภาพตรงนี้กัน จุดตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวัดพระแก้วอีกจุดหนึ่งนะครับ รูปปั้นต่างๆครับ อันนี้กินนารี กินนารี กินนอน
อยู่ อยู่เนี่ย จะกำลังจะเข้าอุโบสถเออเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้ว
นี่ก็จะเป็นเทพนรสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณรอบๆกัน ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ทั้งฝั่งเอเชียทั้งฝั่งยุโรป ส่วนจุดต่อไปที่เราจะไปชมนี้ก็คือ รูปปั้นประติมากรรมหินแกะสลักนะครับ ที่ว่าเพิ่งขุดค้นพบเจอไม่นานนะครับ เนี่ยขุดพบประติมากรรมหินสลักในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการปรับปรุงเส้นทางเข้าชมภายในพระบรมมหาราชวัง บริเวณประตูมณีนพรัตน์ไปยังประตู สวัสดิโสภานะครับ ก็ได้ขุดค้นพบประติมากรรมหินสลักจำนวนมากเลย เขาก็ เอามาให้เราชมที่นี่ด้วย นี่ก็เป็นประติมากรรมหินแกะสลักที่ ขุดพบเจอนะครับ ระหว่างที่ทำการปรับปรุงกัน ที่ว่าเป็นข่าวมาเมื่อไม่นานมานี้ครับ จุดนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปกันด้วยนะครับที่นี่ เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะครับ ส่วนจุดต่อไปตรงนี้ก็เป็น จิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้วนะครับ ที่ว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีความยาวที่สุด จะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ เนี่ยเป็นภาพโบราณมากเลย สีสันยังคงอยู่นะครับ เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ จริงผมเคยเห็นตั้งแต่ตอนสมัยตอนเด็กๆนะครับ ตอนมาเที่ยวที่นี่ ปัจจุบันนี้ภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับ จำได้เลยตอนนี้ยังเป็นเด็กๆสิบกว่าขวบ มาที่นี่แล้วก็มาเดินถ่ายภาพ เดินไปรอบๆ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายใน วัดพระแก้วปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลย ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ